โอมือชอเปอร์สวัสดีครับ อยากจะบอกว่าถ้าจะพูดถึงของกินที่เป็นความทรงจำในวัยเด็กหนึ่งในนั้นต้องมีข้าวจี่ดอยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแต่อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเพราะผมปรับเพิ่มเติมนะครับขั้นตอนแรกเราจะมาตอกไข่ซึ่งไข่ที่เราใช้วันนี้ใช้ไปประมาณ 5 ฟองนะครับเพราะเราทำไม่เยอะ ต่อด้วยปรุงรสชาติด้วยพริกป่นเกลือผงนัว น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ผมจะเพิ่มความหอมด้วยใบตะเกลือหลานะครับปรุงจนครบแล้วเราก็ทำกันคนคนให้ละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ข้าวเหนียวที่นึ่งไว้ก็สุกแล้วยกลงมาจากเตาเม็ดสวยประมาณนี้พี่ๆถูกใจไหมครับก่อนที่จะไปทำขั้นตอนต่อไปลีลาแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็เทลงขันโตกแบบนี้เลยครับ เราจะพักให้มันเย็นสักหน่อยต่อด้วยเราจะมาปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับแค่นี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นแผ่นๆให้คล้ายหมูปิ้งเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้จะบอกว่ากว่าจะได้มาแต่ละชิ้นคือใช้เวลานานมากๆอยู่นะครับหลายคนอาจจะดูเหมือนง่ายแต่อยากจะบอกว่าขั้นตอนนี้เราต้องปั้นให้มันแน่นๆนะครับเพราะถ้าไม่แน่นตอนเอาไปปิ้งย่างมันจะไม่สวยครับตอนทำก็คือทำคนเดียวนะครับทุกคนใช้มืออย่าดราม่านะครับล้างมือก่อนทำเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้เยอะตามที่ต้องการแล้วต่อด้วยเรามาจุ่มกับไข่ที่ปรุงรสเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ
และเวลานี้ถ่านไฟของเราก็พร้อมแล้วเรามาปิ้งย่างกันเลยนะครับ
ช่วงระหว่างที่รอสุกเราก็จะมาบำรุงผิวด้วยเจลวิตามินซีนามิตัวนี้ผมใช้เป็นประจำเลยนะครับจะช่วยฟื้นบำรุงผิวให้จุดด่างดำและรอยสิวแลดูจางลงผิวแลดูสว่างกระจ่างใสขึ้นทาได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายใช้จนเห็นผลดีจริงเลยมาบอกต่อและสามารถหาซื้อง่ายๆที่เซเว่นใกล้บ้านเลยนะครับส่วนข้าวจี่ของเราถ้าใครอยากกินหอมๆไข่หนาๆเราก็ต้องจุ่มหลายๆรอบแบบนี้เลยนะครับจะบอกว่าจุ่มหลายรอบนอกจากจะทำให้สีสวยแล้วนุ่มอร่อยอีกด้วยนะครับและระหว่างตอนที่ปิ้งย่างอยู่สิ่งสำคัญคือต้องดูดีๆนะครับไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้จะทำให้เสียดายและเสียใจได้นะครับตอนนี้ที่ปิ้งย่างก็ทยอยสุกจนหมดแล้วนะครับทุกคนออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับทั้งหอมทั้งน่ากินอดใจไม่ไหวเดี๋ยวจะขอชิมก่อนเลยนะครับคำเดียวรู้เรื่องนุ่มอร่อยมากเลยครับสำหรับใครอยากกินสามารถลองไปทำตามได้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆทำตามคลิปนี้รับรองว่าออกมาถูกใจอร่อยแน่นอนครับ